โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ถือว่าน่าจะมีประโยชน์แหละพอดีน้องถามว่าพี่ครับนะครับ ผมจะถอย P 2024นะครับ ติดตามพักใหญ่ๆแล้วเขาเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดไกลศูนย์ ไกลร้าน อยากจะดูแลรถเองโดยที่ไม่สนประกัน แล้วก็ร้านแถวบ้านมันมีแค่น้ำมันเครื่องแบบ100 150 บาทอะไรแบบเนี้ยอยากใช้รถไปนานๆรถเดิมๆเขาซื้อสด <coughs> ควรดูแลยังไงนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเลยนะครับ สายนี้สายทนสายอยู่ยาว อย่างแรกเลยวันรับรถนะ วันรับรถน้องดูตามขอบมุม ตามชิวนะครับ เรือนไมล์ทุกอย่างวันรับรถนะ ดูว่ามันมีรอยจากการขนส่งไหมเนี่ย ตามขอบพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นชิ้นตรงชิ้นดำบางโคนมีรอยขูดขีดไหมนะครับ เพราะว่าเขาขนส่งเนี่ยเขาอัดมากันหลายๆคัน บางที่มีตำหนิมีรอยนะครับ ถ้าออกจากร้านมาแล้ว เรากลับเข้าไปเปลี่ยนอ่ะเขาไม่เปลี่ยนให้นะ ดูให้ดีดูให้ครบดูให้มันพร้อมๆนะครับ ก่อนที่จะรับรถแล้วก็ออกมานะครับ อันดับต่อไปนะครับ อยากให้น้องเตรียมน็อต ถ่ายน้ำมันเครื่อง คือระหว่างเนี้ยยังไม่ได้ถอยใช่ไหมสามารถสั่งได้เลยทางออนไลน์น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องแบบแม่เหล็กนะครับ เอามาทำไมนะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องแบบแม่เหล็ก ถ่ายน้ำมันเครื่องมันจะอยู่ด้านใต้นี้นะ คือพอเรา ยังไงอะพอเรารับรถมาพูดง่ายๆนะครับ ถึงบ้านอะเราถ่ายน้ำมันเครื่องออกเลย แล้วเราซื้อน้ำมันเครื่องดีๆมาไว้ แล้วก็เติมเข้าไปพร้อมกับใส่น็อตถ่ายแม่เหล็กเข้าไปนะครับน็อตถ่ายมันเป็นตัวดูดนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถามว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนน็อตเพราะตอนตัวนี้มันจะดูดไอเศษสึกหรอช่วง run-in 1,000 โลเมตรแรกนะครับ ดูดมาไว้แล้วเราทำให้มันจะทำให้เครื่องเราอยู่นานขึ้นกว่าเดิม ไม่สึกหรอแล้วก็ ไอตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องตรงนี้ด้วยนะครับ ถอดออกมานะครับ เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ล้างแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งที่2อ่ะหลังจาก run-in 1,000นะครับเนี่ยตะแกรงตัวนี้นะถอดออกมานะ แล้วก็ค่อยใส่กลับเข้าไปนะครับ คือถ่ายน้ำมันเครื่องพันโลแรกนะครับ ถอดออกมาล้างด้วยแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็อันดับต่อไปเมื่อเราจะถ่ายเอง เราจะทำ service ทุกอย่างทำเองนะครับ เราก็ต้องมีเครื่องมือนะครับ หาชุดเครื่องมือที่มันดีๆสักหน่อย ไอ้100 200อ่ะมันก็อาจจะไม่ไหวหรอกอยากให้ซื้อเซ็ตที่เป็นชุดสัก 400-500 ขึ้นไปนะครับ ใช้ยาวๆใช้ได้เป็นแบบ10 ปีอ่ะนะครับ เอามาไว้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าประแจถ้ามันดีอ่ะมันจะไม่ทำให้น็อตหูรูดนะครับ มันจะทำใช้ได้นานนะครับ แล้วหลังจากที่เรารับรถมาแล้วขี่รถมาถึงบ้านนะครับ ถ้าน้องอยากดูแลปกป้องดีๆเลยนะ น้องก็สั่งน้ำมันเครื่องอะไรก็ได้มารอไว้นะครับ แล้วแต่ยี่ห้อที่น้องศรัทธานะครับ แค่อย่าไปใช้น้ำมันเครื่องศูนย์แล้วกัน ถ้าอยากจะถนอมรถให้ใช้ไปนานๆ อย่างของผมผมก็จะใช้ 7001 นะครับ หรือ หรือเกรดราคาเบากว่านั้นก็เป็นตัว Power LE ก็ได้นะครับ Scooter Power LE เน้นที่เป็นเบอร์หน้าช่างมันเบอร์หลังขอให้เป็น 40 ใช้ 40 เนี่ยเบอร์ 40 สามารถใช้ได้ตั้งแต่ 0 กิโลเลยนะครับ ใช้เบอร์ 40 อย่าไปใช้เบอร์ 30 นะครับ ใช้เบอร์ 40 มันก็จะช่วยปกป้องได้เยอะ หรือว่าใครชอบยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ศรัทธายี่ห้อไหนก็เอายี่ห้อนั้นนะครับ ส่วนโอเมก้านะครับ 909 ตัวนี้นะครับ หรือจะเป็น Liqui Moly ที่เป็น Mod 2 Shooter นะครับใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าอยากปกป้อง น้องอยากปกป้อง อยากใช้รถไปนานๆ ใช้รถให้ได้ถึง100,000โล โดยไม่ต้องเครื่องหลวมเครื่องพังก็ไปซื้อมาใส่นะครับ ซื้อผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วมันมีทั้งแบบกระป๋องแบบหลอดแบบซอง แบบประหยัดแบบคุ้มค่านะครับ ก็คือย้อนไปดูคลิปเก่าดีกว่า ผมอธิบายไว้ละเอียดกว่านี้นะครับ สามารถย้อนไปดูได้นะครับ ก็ถ้าใส่2ตัวเนี้ยนะ หรือใส่ตัวใดตัวหนึ่งอะนะครับ สมมุติว่าน้องใช้งานทั่วไปวันละไม่เกิน50โลอะ <coughs> น้ำมันเครื่องน้องสามารถอยู่ได้ถึง 4,000 โลสบายๆ ค่อยเปลี่ยนถ่ายนะครับ ส่วนถ้าไม่ได้ใช้2ตัวเนี้ยก็แนะนำให้ถ่ายทุกๆ 3,000 แล้วกันนะครับ ไม่ว่าแต่ว่าถ้าเราใช้งานเยอะใช้งานหนักนะครับ ก็ใส่เถอะนะครับ ใส่2ตัวนั้นไปด้วยนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายทุกๆ 4,000 โลได้สบายๆเลยนะครับ ส่วนถ้าไม่ได้ใส่ก็สัก 3,000 โลนะครับ แล้วแต่ถ้าขี่ไม่เกิน 50 โลต่อวันอ่ะ มันก็ 4,000 โลถ่ายทีก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าขี่เยอะขี่ใช้เกิน 50 โลเนี่ยแนะนำว่า 3,000 ก็ควรจะถ่ายได้แล้วนะครับ เพื่อเป็นการถนอมเครื่องยนต์ แล้วให้เครื่องยนต์อยู่กับเราได้เต็มอายุการใช้งานของมันก็คือ 100,000 กิโลนะครับ ทีนี้บางคนจะมีคำถามว่า ไอ้น็อตแม่เหล็กที่เอาไว้ดูดเศษเหล็กนะครับ ที่ถ่ายในตัวถ่ายน้ำมันเครื่องอะน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องอะที่เอาไว้ดูดเศษเหล็กอะมันจำเป็นไหมนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่าว่าสำหรับ PCX นะ มันจำเป็นแค่1,000 กิโลเมตรแรกนะครับ เพราะว่า1,000 โลเมตรแรกช่วง run-in อ่ะมันสึกหรอจริงนะครับ มันสามารถดูดดักได้เยอะช่วยได้พอสมควรเลยนะครับ แต่หลังจากนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าของเราอ่ะมันไม่มีขี้เหล็กอะไรมาก มันไม่เหมือนพวกเวฟที่มันเป็นคลัตช์เปียกคลัตช์มันอยู่ในเครื่องยนต์พอมันหมุนน่ะมันมีขี้คลัตช์ออกมาตามน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ที่ว่าเวฟใส่แล้วมันจะดูดได้ทุกครั้งเลย ก็คือมันดูดขี้คลัตช์มันไม่ได้ดูดเศษเหล็กที่เกิดจากการเสียดสีไม่ได้ดูดเศษเหล็กของห้องเครื่องเรานะครับ มันเป็นขี้คลัตช์นะครับ ส่วน PCX อะคลัตช์มันอยู่เป็นคลัตช์แห้งมันอยู่ด้านนอก มันก็ไม่ได้มีเศษคลัตช์เข้าไปอยู่ในเครื่องนะครับ มันก็ใส่แค่ช่วง run-in หรือใครจะใส่ไปตลอดก็ไม่เป็นปัญหาใส่ได้นะครับ ถามว่าน็อตแม่เหล็กมันดีไหมมันก็คือน็อตเดิมนี่แหละนะครับ แล้วก็เอามาเจาะแล้วก็เอาแม่เหล็กอัดเข้าไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่ได้นะครับ แต่ว่าใส่หนเดียวแล้วก็ถอดก็ได้หรือจะใส่ตลอดก็แล้วแต่นะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้แหละนะครับ มาแนะนำประมาณนี้ใช้รถให้มันยาวๆนานๆอยู่กับเราเป็นนานๆนะครับ ใครชอบใครมีคำถาม ใครมีคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์ด้านใต้ เดี๋ยวผมมาตอบ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ